วันนี้อยู่กับเราช่อง เมตตามหาเฮงนะครับ ไกลไปไกลไปใช่หรอ วันนี้ก็ อยู่กับน้าโป๊ะนะครับแล้ววันนี้มาสามล้อนะครับ พาเฮงเดินนะฮะ แดมสวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ ครับ ครับ ของกินมาพอดีเลย ครับ ปล้นพอดีเลยพี่มาพอดีเลยของกิน
หน้ามาเลยตอนนี้
นี่เดี๋ยวมาเนี่ยมาปล้นของกินพอดีแหละ โอ้นี่ลูกช้างสองเชือก คำคูณกับแสนคูณ <laughs> โอเค เราเจอกันบ่อยแล้วนะ ดูพี่แหลมอยู่นู่น ถึงบ้านพี่แหลมนะครับ โอ้ คำคูณโชว์กายกรรมอีกแล้ว นี่ทักทายกล้องด้วย นี่ ทักทายก่อน เจ้าถิ่น ว่าไงพ่อหนุ่ม <laughs> เออ <laughs> ไม่ทันแล้ว เรืออ้อมไปอ้อมไป เอายกสองขาโชว์หน่อยติดโซ่ สุขใจฉันแทนเธอ <laughs> เฮ้ย
จะเลี้ยวตรงนี้บอก
ไม่รู้เหมือนกันไป
อ้าวน้ำตก
ไหน โอ้ย <laughs> นี่
ตกพอดี
<laughs> ไม่ใช่พี่ นี่เดี๋ยวเดินทางไปบ้านคุณพ่อหอยนะครับ เออขับประมาณนี้แหละจะได้เห็นเฮงด้วย
เนี่ยต้นมอนเล็ก
นะ เออ
โอ้หลายต้นอยู่นะ เล็ก เนี่ยแล้วจริง
ครับ หืม
ยอด แน่นอนว่ายังไง เขาเรียกหนูนาครับ
ฮะ
หนูนาบอก
เออบอล
เออบนบ่อหนูเนี่ย
บอก
จิ้งหรีดคงมากินน้ำแบบนี้มั้ง เนี่ยทำให้เขาเสียบขวดน้ำหนู
อืม โอ้นี่สองหนุ่มสองหนุ่ม เอาไว้เสร็จแล้วบ่นี่ ขึ้นแล้วบ่ โอ้ ผมไปอยู่ไหนมานี่ผมมัวแต่ไปเขาดาวปีใหม่ไม่ได้มาเลยนี่ โอ้นี่โรงช้างเสร็จแล้วนะมาตรฐานสวยสวยนะครับสวยไอผมอ่ะตอนแรกรับปากนะว่าจะมาสุดท้ายลืมจนได้มัวแต่ไปเขาดาวปีใหม่
เลยเธอบอกโทรมาเลย
ครับ
เพราะวันนั้นเอา ไทยมาให้
ครับ
ผมให้พาไปตัดกิ่งไม้เลยขออนุญาตก่อนเด้อ
ครับ โอ้นู่นทองเพชรทองเพชรอยู่นู่น
ไส้ใหญ่
<laughs> เดี๋ยวมาไปหาเด็กชายทองเพชรก่อน
เดี๋ยวเราขากลับเรา
ทองเพชร
เอ้าวันเกิดก็ผ่านมาเมื่อวานเมื่อก่อนวันก่อนเนี่ยโอ้ไม่ได้ ปีผ่านมา เอาสวัสดีครับก่อนลูกครับก่อนลูกครับ
หรือ
เดี๋ยวจะพาไปตัดกิ่งไม้ไปไหมพ่อ ป่ากันแล้ว วันไหน ว่างวันไหนเหรอ วันนี้ไปขุดปูมาฝากแม่ FC แล้ว ขุดปูเป็นไหม
เต็มร้านเลย
แบกไม่ได้ไม่ไหว
โอเคโอเค นี่ครับน้องทองเพชรนะครับ เอาพ่อนั่งก่อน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 
นู่นพี่สีดองเงินนะครับ จ๊ะเอ๋
ไม่ได้มานานเลย ไม่ได้มานานแล้ว
ครับ
ปีแล้วมั้งนี่
เนี่ย บัตอากันจิม
เจอช้างของแท้เขาแล้ว เดี๋ยวติดเลท